ป่ะโอเค สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาพูดเรื่องข่าวลือของ Final Fantasy เจ็ด Remake ที่ออกมาเมื่อวานกัน ซึ่งช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าทีมงานมีการเริ่มพัฒนา part สองมาแล้วเนอะเมื่อวานก็มีข่าวลือเป็นอีเมล ของบุคคลนิรนามเนี่ยนะครับ ส่งมาให้กับคนที่ชื่อ The Night Sky Prince นะครับ ซึ่งคุณ The Night Sky Prince เนี่ยเขาก็เป็นคนทำ Twitter แล้วก็ เป็นผู้ใช้ Twitter แล้วก็เป็นเจ้าของ YouTube Channel ของเขานะครับ ก็ชื่อตามนี้เลย ในที่นี้เนี่ยก็มีอีเมลจาก คนนิรนามเนี่ย เป็นใครก็ไม่รู้ใช้ชื่อในอีเมลว่า Place Dweller เนี่ยนะครับ ส่งมาหาเขาโดยอ้างว่า เจ้าตัวนี้อ้างว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ brand manager แล้วก็เป็นคน localize นะครับ ของทางค่าย ซึ่งเขาก็คนเนี้ยซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยก็บอกว่ามี เรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าไว้เจอกันในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็เขียนอีเมลมายาวเหยียดหลายหน้าเลยนะ ให้คุณ The Night Sky Prince ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชื่อถือข้อมูลอะไรอย่างนี้หรอก มันเป็นข้อมูลที่หลักลอย ใครๆก็สามารถเขียนหรือโม้เติมปั้นแต่งอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้ มันก็ไม่มีน้ำหนักอะไรหรอกนะ แต่ว่า คือมันก็เคยมีกรณีเหมือนกันที่แบบว่าคนเขียนอะไรไม่รู้หลักลอย บอกไม่ได้ไม่ไม่บอกชื่อแท้นามสกุลไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครไม่ ไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยนะแล้วก็มา spoil เกมแล้วก็เล่นข้อมูลออกมาเป็นจริงเนี่ยกรณีอย่างนี้ก็มีเหมือนกันโดยครั้งที่ เด่นที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในปี สองพันสิบหก เนี่ย สิบสี่ มิถุนายนตอนนั้นเป็นช่วงงาน อี สาม วันแรกเลยนะครับก็วันนั้นเนี่ยมี ในบอร์ดโฟจังของของฝรั่งเนี่ยมันมีการให้ข้อมูลเนื้อเรื่อง Final สิบห้า ทั้งเรื่องมา ตั้งแต่เรื่องว่าใครจะต้องตายบ้างใครรอดบ้างตอนจบเป็นไงบ้างมี time skip ยังไงบ้างตอนแรกสู้กับอิฟรีต หรืออะไรยังไงเนี่ย อาร์ ดี เป็นใครทั้งหมดเนี่ย มีการเล่าไว้ในบอร์ดโฟจังแล้วก็มีคนเอามาลงในบอร์ด NeoGAF ที่ผมตามอยู่เป็นปกตินะครับก็ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างของการที่มีบุคคลนิรนามเนี่ยมาให้ข้อมูลซึ่งเราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงไม่จริงแต่ว่ากลายเป็นว่า พอเกมออกมาแล้วเนี่ยถึงพบว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดแต่แรกเนี่ยพล็อตทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงเท่ากับว่ากรณี Final สิบห้าเนี่ยพล็อตเรื่องทั้งหมดหลุดออกมาก่อนเกมออกเป็นเวลาครึ่งปีได้ นะครับตอนนี้เนี่ยพอย้อนกลับมาอ่านกระทู้นี้เนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โห มันมัน เป็นเรื่องใหญ่ที่พล็อตเรื่องเกมสักเกมหนึ่งจะหลุดออกมาก่อนสักครึ่งปี แล้วคนคนนี้ที่โพสลงในบอร์ดโฟจังอ่ะเขาไม่ได้พูดแค่เนื้อเรื่องเกม แต่ว่าเขายังพูดถึงเรื่องแบบพวกเชิงลึกในการพัฒนาด้วย เช่นว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนดีไซน์ของกษัตริย์เลจิสทำไมนมคุณโนมุระถึงออกจากทีม Final สิบห้า แล้วก็เกมใช้เวลาเท่าไหร่สภาพ map เป็นยังไง มีการเตรียมแผนเรื่อง ดี แอล ซี เป็นยังไงบ้าง อะไรพวกเนี้ย ซึ่งในเมื่อเราในเมื่อในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเขาอธิบายได้ถูกต้องตามจริงทั้งหมด ในส่วนเรื่องของการพัฒนาเนี่ยถ้าไม่มีการเข้าใจผิดอะไรเนี่ยเขาในฐานะส่วนหนึ่งของทีมพัฒนาเนี่ยก็น่าจะให้ข้อมูลได้ค่อนข้าง ถูกต้องแม่นยำนะ ก็ใครสนใจก็ลองเข้าไปอ่านในลิงก์ตามที่ผมชี้ไว้วงไว้อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ทีนี้เรากลับมาพูดกันถึงเรื่องของอีเมลฉบับนี้กันดีกว่าเนอะว่ามีใจความยังไงบ้าง มาทีนี้เรามาดูในส่วนเนื้อหาของอีเมลจาก Press Developer กันนะครับ เขาก็อย่างแรกเลยข้อแรกอ่านไปด้วยกันนะ เขาก็บอกว่าฉากจบของ Remake Part หนึ่งเนี่ย มันก็มีเหตุผลที่ซับซ้อนด้วยกันหลายอย่าง แต่ว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเนี่ย คือฉากจบเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็น complete ending คือฉากจบที่สมบูรณ์ในตัวเองในกรณีที่เกมเนี่ยมันไม่สามารถทำกำไรได้มากพอและดูว่าไม่ควรจะทำต่อนะ ซึ่ง ถ้ามันจบลงตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย โอเค ตัวเกมมันก็ต้องดูเป็น complete product คือเป็นเนื้อหาที่สมบูรณ์และแฟนๆ สามารถเอาฉากจบเนี่ยไปตีความเป็นฉากจบ open end conclusion คือฉากจบปลายเปิดได้ด้วยตัวเองนะครับ ทางค่ายก็หวังว่ามันจะมีfuture game หรือเกมในอนาคตแหละ แล้วก็มีวางแผนไว้ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยก็ต้องดูความเสี่ยงหลังเกมวางจำหน่ายได้ด้วยนะครับว่ามันจะสมควรที่จะทำต่อไปหรือไม่ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่เกมออกมาแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะทำต่อนะครับ มาข้อต่อมาเขาก็บอกว่าตัวทาง Whisper เนี่ยหรือผู้คุมชะตาเนี่ยก็จะไม่ปรากฏตัวอีกแล้ว โดยพวก Whisper เนี่ย ถูกเอามาใช้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่า เป็นสัญลักษณ์เป็นการทำให้มันชัดเจนคือว่ามีการที่แบบว่าเปลี่ยนแปลง deviation นะเบี่ยงเบนไปจากพล็อตดั้งเดิมอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ Destiny เนี่ยก็หรือโชคชะตาเนี่ยมันจะไม่ใช่ recurring theme ก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ธีมหลักที่จะใช้ต่อใน part ต่อๆไปแล้ว แล้วก็ตัว Whisper เนี่ย ก็ได้บรรลุเป้าหมายทำตามเป้าหมายของมันได้จนบรรลุผลไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือมันก็อาจจะอยากจะปกป้องชะตากรรมไม่ให้ใครมาเบียดเบียนได้ แต่ว่ามันก็โดนเราทำลายไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ข้อถัดมาเขาบอกว่าในเรื่องเนี่ยมันมีแค่ only one timeline หรือ timeline เดียวนะครับ แต่ว่าเดิมทีเนี่ยอ่ะไอ้ timeline เดียวที่ timeline เดียวเนี่ยถูกลิขิตจำกัดไว้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าชะตากรรม แต่ว่าในตอนท้ายของ part หนึ่งเนี่ยเราก็ได้ release หรือปลดปล่อยอ่าไทม์ไลน์เดียวเนี้ยจากการที่แบบถูกกำหนดไว้ถูกจำกัดไว้ในสิ่งที่เรียกว่าชะตากรรมแล้ว แล้วก็ timeline do not indicate a multiverse คือ คือมันไม่ใช่ว่าในจักรวาลเนี้ยมี multiverse นะ แต่ว่ามันแสดงให้เห็นว่าถึงว่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์ที่มีอยู่เดิม หมายความว่าไงเนี่ย คือเดี๋ยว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 คือตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเกมเนี่ยมีหลายไทม์ไลน์มีทั้งไทม์ไลน์ที่เราเห็นในตอน จบ อะที่ผมชอบเรียกว่าไทม์ไลน์ที่สองไทม์ไลน์ของภาค original แล้วก็ไทม์ไลน์ที่สามที่แซกรอดอะไรอย่างนั้นอ่ะนะ แต่อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ multiverse ไม่ได้มีหลายไทม์ไลน์แต่ว่าแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของไทม์ไลน์ที่มีอยู่เดิม แล้วก็ ทีมของ part สองเนี่ย มันจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อ่ะ อันนี้แปลผิดถูกประการใดค่อยว่ากันทีหลังเนาะ อ่ะ หน้าสองเขาก็บอกว่า there is no time travel ก็ไม่มีการ time travel ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ข้อถัดมาก็บอกว่าเจตนาของ โปรเจกต์การรีเมคเนี่ย มันไม่ใช่การเล่าเนื้อเรื่องของ compilation ขึ้นมาใหม่ แต่เจตนาของมันเนี่ยคือการเล่าเรื่องเดิมด้วย มุมมองว่าถ้าเราสามารถเริ่มต้นวันนี้ใหม่ได้เนี่ย เราจะทำให้มันแตกต่างไปจากเดิมยังไงนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ่อ เอ่อพวกเกมใน compilation ของ Final เจ็ด ส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานชื่นชอบของ Square Enix ก็ไอ้โปรเจกต์ Remake เนี่ย ก็สร้างขึ้นด้วยความพยายามที่จะสร้างผลงานที่แบบว่าเก็บส่วนที่ทางค่ายโอเค keep what work ก็คือสิ่งที่มันแบบดู work ต่อไปได้ ไว้ แล้วก็ตัดส่วนที่มันไม่ work ออกไป ดังนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าให้คิดซะว่าไอ้โปรเจกต์ Remake เนี่ยเป็น Independent Canon ก็คือเป็นเหมือนเป็น ความจริงในอีก เอกเทศนึงอีกอีกเอกเทศนึงอีกรูปแบบหนึ่งที่แยกออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าไอ้พวก เนื้อหาของ Crisis Core เนี่ยก็จะถูกกันออกไปด้วยเหตุผลต่างๆ หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องกฎหมายทั้งเรื่องเกี่ยวกับการ create การออกแบบนะ แล้วก็พล็อตของ Crisis Core ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ถูกตัดทิ้งไปไม่ได้เอามาเชื่อมโยงนะ แล้วก็มีบางไอเดียเท่านั้นที่จะถูกเก็บไว้ แล้วก็มีบางไอเดียที่จะถูก reform เอามาใช้ต่อไปนะครับ ข้อถัดมาบอกว่า Genesis จะไม่ได้ปรากฏตัวใน part สองเนอะแล้วก็เดิมเนี่ยการ สร้างการกำเนิดของตัวละครเนี่ยมันเกี่ยวข้องผูกพันกับยุคสมัย หมายถึงว่าในช่วงที่ออกมาช่วงปี สองพันห้า สองพันหก อะไรช่วงนั้นเนอะแล้วก็ ก็คือไม่สามารถเอาแกกลับมาใช้ได้ เว้นแต่จะสามารถทำ new contract ก็คือทำสัญญาใหม่กับตัวคุณแก๊กที่เป็นต้นแบบเป็นคนที่เล่นเป็นตัว Genesis ใน Dirge of Cerberus ได้นะ อ่า แล้วก็ เนี่ยเพราะปัญหาความซับซ้อนทางสถานการณ์พวกเนี้ยเป็นปัญหาเป็นส่วนที่กันให้ตัวเกมเนี่ยไม่สามารถวางจำหน่ายซ้ำหรือขายแบบเป็นดิจิตอล ได้นะครับ แล้วก็บอกว่ากฎหมายลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความยุ่งยากซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ตัว ภาครีเมคเนี่ยก็จะต้อง เล่าเรื่องใหม่ให้เนื้อเรื่องให้สมบูรณ์ฉบับใหม่ ซึ่งโดยที่ Square เนี่ยก็ จะไม่มีปัญหาจะเป็นเจ้าของถือสิทธิ์ครอบครองเนื้อเรื่องทั้งหมดโดยสมบูรณ์ก็คือจะไม่ให้มีปัญหาที่แบบเป็น contract กับคนภายนอกอย่างเดิมอีกอะไรอย่างนั้น อ่ะถัดมาเขาบอกว่าเอ่อใน part สองเนี่ยก็จะยังมีอีเวนต์จากอ่าตัวภาค original ของเกมนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้บิดเบือนหรือว่าแตกต่างไปจากของเดิมอย่างสิ้นเชิงก็คือไม่ได้ต่างไปนักเท่าไหร่ แต่ว่าเอ่อ order of event หรือลำดับเหตุการณ์เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ สถานที่ในภาคภาคสองเนี่ย ก็คือจะจำกัดอยู่ใน landmass คือดินแดนขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง แล้วก็ตัวเกมไม่ได้เป็น Open World ถัดมาก็ตัวละครก็จะใส่ชุดใหม่ ใน เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ หรือว่าในบางฉากในบางสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอะนะ แล้วก็ตัวชุดเนี่ยมันไม่สามารถ เลือกโดยอิสระได้ เว้นแต่จะจำกัดไว้ตาม chapter อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะคล้ายๆกับใน part หนึ่งแหละที่จริงๆแล้วด้วยระบบเกมเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปแก้ไม่ได้ไป hack อะไรมันพวก ชุดอ่าเดรสของ Aerith Tifa เนี่ยก็จะใช้ได้แต่ตาม chapter ที่กำหนดเท่านั้นนะครับ อันนี้คือโดยระบบเกมของมัน นะ แล้วก็อันนี้ก็มีบอกว่ารายละเอียดของ Aerith เป็นชุดแบบอ่าขาบาน ของ Tifa เป็นชุดเดนิม Barret ก็เป็นพวกอ่าชุดกันฝุ่นเดินในทะเลเหมือนคนเดินทะเลทรายอะไรอย่างนั้นนะคราวมีใส่ผ้าพันคอ อ๋อ แล้วก็จะมีการ collab collaboration กับพวกแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้สินค้าพวกนี้มันสามารถขายได้ไปทั่วโลก แล้วก็ part สองเนี่ยจะเน้นหนักไปที่เรื่องของยุฟฟี่นะครับ โดยเธอจะปรากฏตัวหลายต่อหลายครั้งก็เหมือนเป็นตัวร้าย ตัวกี้กี้เรียกว่าตัวกี้กี้ดีกว่าเนอะเออแล้วก็การเผชิญหน้ากับเธอเนี่ยก็จะมีแบบโรเช่โผล่มาด้วยนะครับ โดยที่แบบอ่าจะมีการเปิดเผยว่าสองคนนี้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็ไม่ชอบหน้ากัน แล้วก็หลังจากที่เรา อ่า complete เนื้อเรื่องของวูไถเนี่ย เราก็อ๋อมันจะมีการ มันจะมีพวก side quest เกี่ยวกับวูไถเนี่ยต้องทำให้สมบูรณ์ก่อน เมื่อจบแล้วก็จะได้ยุฟฟี่เข้าร่วมปาร์ตี้มา ต่อมาเขาก็บอกว่าไอ้มันก็จะมี character tension ความตึงเครียด ปัญหาเกี่ยวกับการมีอยู่ของยัฟฟี่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวบาเลตเนี่ย ไม่ชอบยุฟฟี่เป็นพิเศษ เพราะว่าเธอเหมือนกับว่า มาละเลงปั่นป่วนหรือว่าการมีอยู่ของเธอเนี่ยมันขัดขวางกับ มันขัดกับวัตถุประสงค์ของที่พวกเขากำลังต่อสู้อยู่นะครับ อืมต่อมาก็บอกว่ายุฟฟี่เนี่ยเข้าร่วมกลุ่มอวาแลนเพราะว่าด้วยเกียรติของวูไถแล้วเธอก็เกลียดชังพวกชินละเหมือนเดิมอ่ะเนอะ แล้วก็ Ballet by this because now everything ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชินละพูดเกี่ยวกับพวกเขาอยู่ตอนนี้มันเป็นความจริงนะ แล้วก็บทบาทของเคสซิสเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจริงๆเหมือนเดิมเนี่ยก็เป็น spy จากชินละเนี่ยที่ส่งข้อมูลของพวกอวาแลนพวกแบเลตคาวเนี่ยให้กับทางชินละอยู่แล้วว่าพวกเขาวางแผนอะไรกันอยู่ ในภาค part สองเนี่ยเคสซิสก็จะขี่ อยู่บนตัวของเลสเตอร์ทีนน่าจะเหมือนภาพที่เราเห็นใน Advent Children นะที่เคสซิสก็จะไปขี่อยู่บนหัวเลสเตอร์ทีนแล้วก็ ก็คือไม่สามารถควบคุมเคสซิสเล่นต่างหากได้ แต่ว่าเขาเหมือนกับเป็นตัวสนับสนุนท่าของเลสเทอร์ทีนนะครับ ก็เป็นตัวที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรมากเลย วินเซนต์วินเซนต์เนี่ยเอ่อไม่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม เก็บเข้าร่วมกลุ่มไม่ได้ใน part สอง ส่วนซิดเนี่ยเป็น hub like เอ็น พี ซี ก็เหมือนเป็น เอ็น พี ซี ที่เหมือนกับตะเตรียม ฟังก์ชันต่างๆให้กับระบบ หมายถึงว่าเราสามารถไปแลกของกับเขาได้ไปแลก item เป็นตัวที่แบบเข้าไปคุยเพื่อทำ วี อาร์ Simulator ได้ ก็อาจจะเหมือนภาคแรกนะที่ที่เราไปคุยกับแชทลี่เพื่อทำภารกิจ mission ต่างๆ หรือว่าเข้าไปใช้ระบบ วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อแลก item เพื่อแลกของอะไรอย่างนั้น ในที่นี้เขาก็ว่าซิดก็จะเป็นตัวละครในลักษณะอย่างนั้นนะครับ อ๋อ นี่ก็เขาบอกว่ามันเติมเต็มบทบาทคล้ายๆกับของทางแชทลี่ซึ่งไม่ได้ปรากฏตัวใน part สองเนี่ยเนอะ แล้วก็ถัดมาบอก mechanic ของเกมเนี่ยจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปโดย เอาหมด everything เปลี่ยนแม่งแทบทุกอย่างเลย ระบบเลเวลเปลี่ยนไป อัปเกรดเปลี่ยนไป เอ่อ ability ของอาวุธเปลี่ยน เอ ที บี ยกเครื่องใหม่ การอัพเลเวล materia ก็เปลี่ยนแปลงไป ตัวละครก็มี command ทุกอย่างแม่งเปลี่ยนหมดอะแล้วก็สามารถ แล้วก็บอกว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของของเดิมเลย แล้วก็เขาว่าเดิมทีแล้วเนี่ย part หนึ่งเนี่ยมีวางแผนไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ chapter นะ แต่ก็มีการตัด content เอาไว้ไปรวมกับ part สอง part สองนะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างก็ถูกเลื่อนไป โดยคิดว่าอาจจะเอาไปใส่ไว้ใน part สาม เพราะว่าตัว part แรกเนี่ยเนื้อหามันจำกัดอยู่แค่ภายในมิดกาเท่านั้นนะครับ แล้วก็แต่ว่า part หนึ่งเนี่ยก็มีปัญหาตรงที่มันไม่ได้ lead up the chart ก็คือ มันไม่ได้ทำยอดขาย ติดลมบนอะไรขนาดนั้นอย่างที่ทางค่ายคาดหวังไว้ณจุดจุดนี้นะครับ ก็ดูเหมือนว่า ไม่น่าจะมีถึง part สามได้แล้ว แล้วก็เนื้อหาอะไรต่างๆจะถูกตัดรวมโปะไป แล้วก็เพื่อให้เนื้อหาเนี่ยมัน conclude มันไปรวมมันจบมันหยุดลงที่ part สอง part สองเนี่ยจะยาวกว่า part หนึ่งแล้วก็ถูกโปรโมททางการตลาดในประมาณว่าเป็น Grand Conclusion หรือบทสรุปอันยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ทาง บริษัทและทีมพัฒนาเนี่ยก็ผิดหวังกับ Final เจ็ด ที่ไม่สามารถเอาชนะยอดขายของ Final สิบห้า ได้ในวะในช่วงวางจำหน่ายนะ เออ Final เจ็ด ผมจำได้เปิดตัวช่วงแรก สามจุดห้า ล้านชุด ปัจจุบันช่วงสิงหาคมทางค่าย ประกาศยอดขายมาว่าจาก สามจุดห้า ล้าน ขึ้นมาถึง ห้า ล้านชุดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เท่ากับยอด Final สิบห้า ช่วงแรกเลย ผมจำได้ว่า เปิดตัว ห้าหก ล้านชุดอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนั้นคือแต่มันไม่ใช่ยอดขายเพียวๆอย่างเดียวนะ มันเป็นยอด ship รวมกับ ยอดขายแบบดิจิตอล คือยอด ship เนี่ยเป็นยอดที่เหมือนกับว่าส่งออกไปวางขายทั่วโลก ซึ่งในทางบัญชีเนี่ยมันก็นับเป็นรายได้เกิดเป็นอ่า income เข้าบริษัทแล้ว แต่ว่า อพอเอาไปวางขายตามร้านต่างๆ แล้วมันจะขายได้เท่าไหร่เนี่ยก็มันก็เป็นตัวเลขที่แยกกันไปอีกทีหนึ่ง คือถึงไปวางขาย ห้า ล้าน หก ล้านชุดเนี่ยโอเคในในทางบัญชีทางค่ายได้เงินเข้ามาละเท่ากับมูลค่าการขาย ห้า ล้าน หก ล้านชุด แต่ว่าตัวที่ตัวเลขที่ขายเกมออกไปได้จริงๆ ถึงมือผู้บริโภคเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้ก็หมายเหตุไว้ เพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าจะงงอยู่ เออ แล้วเราเราพูดถึงไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ เออ อ่า อ๋อ เขาบอกว่าก็คือผิดหวังที่ไม่สามารถเอาชนะยอดขาย Final สิบห้า ได้ แต่ว่า เออมันก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี จริงๆก็เกมมันก็ขายช่วงโควิดอ่ะ มันก็พูดลำบากอะเนอะ ไม่งั้นถ้าไม่ได้ขายช่วงโควิดยอดขายมันก็คงดีกว่าที่ผ่านมา แล้วก็ทีมงานข้างในก็มีการคาดหวังไว้สูงนะครับ ก็ทางผู้ถือหุ้นเนี่ย แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็ไม่ happy กับการพัฒนาที่เสียค่าใช้จ่ายแพงแล้วก็ซับซ้อนของ Final สิบห้า แล้วก็คิดว่า Final เอฟ เอฟ เจ็ด อาร์ เนี่ยน่าจะ easy win น่าจะเอาชนะได้ง่ายๆแท้ๆแล้วเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ตัวเกมเนี่ยมันทำยอดขายได้ไม่เข้าเป้าอ่ะ เขาก็บอกว่า expect คือเตรียมรับ Special Edition แล้วก็การวางจำหน่ายของเกมรอบใหม่ ไอตัวเนี้ยใน part หนึ่งเนี่ยใน Next Gen หรือในยุค พี เอส ห้า ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อให้ตัว อ่าเจ็ด Remake Part หนึ่งเนี่ยมันเพิ่มกำไรมันทำกำไรเพิ่มขึ้นได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะแล้วก็จะจะมีการขายสินค้า tie-in อะไรอย่างเงี้ย ต่อต่อไปเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันแล้วก็มีการ อ่า license อ่าไปยังหลายๆบริษัทผลิตของสะสมหลายๆอย่างออกมา ขายนะครับแล้วก็มี movie ตัวใหม่อยู่ระหว่างการพัฒนาก็เป็นเรื่องใน universe ของเจ็ด Remake เนี่ยแหละ แล้วก็สุดท้ายก็หมายเหตุมาว่า ตัวเองเนี่ยก็มี close relationship เนี่ยนะกับคนที่เป็น brand manager แล้วก็ทางคน localize นะครับก็ คืออ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็เยอะแยะนะแล้วก็ คิดว่าไงกันบ้างอ่ะผมว่ามันก็ปั้นน้ำเป็นตัวแต่ก็ถือว่าเป็นการ ปั้นน้ำเป็นตัวที่ appreciate ในความพยายามของเขามากอยู่เนาะก็อุตส่าห์เขียนอะไรมายาวเหยียดแต่ก็อย่างที่บอกว่าของพวกนี้ก็ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ก็แต่ก็รับฟังไว้เผื่อในอนาคตมันอาจจะเป็นกรณีที่แบบเป็นจริงก็ได้เหมือนตอนข่าวลือของ อ่าในเรื่อง Final สิบห้าที่ออกมาอย่างที่ผมบอกไว้แต่แรกนะก็ คิดว่ายังไรกันบ้างล่ะโดยเฉพาะไอ้เรื่องประเด็นที่เขาบอกไม่มี part สามแล้วจบแค่ part สองเนี่ยแหละเพราะว่าด้วยปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็กำไรที่ ไม่เข้าเป้าโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ ไม่สามารถเอาชนะ Final สิบห้าได้ด้วยด้วยหลายๆเหตุผลนะครับ ก็อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังไว้ว่ามันมีข้อมูลช่วงนี้อยู่ก็ไว้ในอนาคต ถึงค่อยมาพิจารณากันใหม่ว่าข่าวลือที่เป็นอยู่ในรอบนี้เป็นความจริงหรือไม่กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยอาจจะมีข่าวลือ Final เจ็ด Remake อ่าชุดที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ออกมาอีกก็ได้ก็เหมือนกับข่าวลือ Final สิบห้าเนี่ย มันก็มีเนื้อเรื่องก่อน เกมก่อนเกมออกก็มี spoil เนื้อเรื่องออกมาเยอะแยะผมจำได้เคยอ่านไว้เป็นร้อยๆแบบเลยแต่กลายว่าไอ้ที่อ่านไว้เป็นร้อยๆแบบอ่ะอันที่มัน เป็นความจริงอ่ะแม่งคือแบบที่ออกมาแบบแรกก่อนเกมออกครึ่งปีใครจะไปรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นมาได้แต่มันก็เกิดขึ้นเป็นไปแล้วไว้จนกว่าจะถึงวันนั้น ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ